สบายดีจ้ะพี่น้องมึงดู มีลิงอยู่ มีลิงตัวบักใหญ่อยู่กกมะขาม เอามะขามไปกินส้มจ้าเพิ่นว่า วันนี้มาสองคนจ้ะ กกมะขามในหาหกกกพี่น้องเอ้ยมีแต่กกเดียว ปีนี้คือแบบว่าฝนบ่ดีเนาะ แปดสองหนคนสองใจเพิ่นว่า หมากไหม้กับบ่หลายพี่น้อง คันว่าฝนดีอีหยังดีนี่เนาะบ่แม่นแปดสองหนคนสองใจ อ่าหมากไหม้ก็สิหลายพี่น้องอันนี้หมากไหม้กับบ่ บ่จับพี่น้องเอ้ยนี่มีแต่กกหมากขาม มีแต่กกเดียวพี่น้องเอ้ยกกมะขามบักไอ้หลายหนึ่ง มีกกหมากหมอกหมากม่วงจ้า มาหลักพี่น้องอย่าปากเด้อ ข่อยกับเท่าตัวนี้มาหลักมะขาม <laughs> มะขามไปกินส้มจ้า โอ้บักหลาย <laughs> มีแต่กกเดียวพี่น้องเอ้ย ไปพอแล้วเนาะ ค่ำแล้วก็ยังพากันกินส้มสองแม่ลูก <laughs> เกือบเพิ่นกับบ่ใส่เด้อ กินส้มพี่น้องเอ้ย